อ่าพี่น้องบัดนี้มาตำเครื่องใส่อ่อม ตำเครื่องใส่อ่อมเนาะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดอ่อมหมู เฮ็ดอ่อมหมูแล้วก็อ่อมหมูใส่ผักชีลาวใส่ใบชะพลูเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มีเครื่องค่ะนี่บ่มีหอมแดงมื้อนี้หอมแดงขาดบ้าน แล้วก็พริกค่ะใส่สามสี่หน่วยก็พอเพราะว่ามันเผ็ดแล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมเนาะค่ะเนาะนี่ก็ตะไคร้ นี่ล่ะผู้ใดมัก ใส่หลายก็ใส่หลายเนาะค่ะเนาะผู้ใดมัก บางคนก็สิมักตะไคร้หลายบางคนก็มักตะไคร้น้อย บางคนก็มักกินเผ็ดบางคนก็บ่มักกินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาให้มันแหลกก่อนค่ะเดี๋ยวไปคั่วใส่ไก่ คั่วใส่หมู บ่ผิด อืม อันนี้สำหรับคนบ่กินเผ็ดก็ได้สี่ห้าเม็ด กินเผ็ดสี่ห้าเม็ด อืม แล้วแล้ว บัดนี้เราสิเอาหมูใส่นี่ อันนี้ก็เอาตำพริกใส่ อืม นะคะ อันนี้ค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นตะไคร้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเฮ็ดเฮ็ดแบบสูตรนี้ อันนี้เราสิเอาหมูใส่เลย เอาหมูใส่ นี่ เอาหมูใส่ อันนี้เฮ็ดสูตรใหม่เนาะค่ะเนาะสูตรใหม่ อันนี้เป็นผงชูรส นี่ผงชูรสก็ประมาณนี้ ใส่ปลาแดกไปพร้อมพี่น้องใส่ปลาแดกไปพร้อมมันบ่ให้เฮ็ดปลาแดกมีกลิ่น อันนี้ ปลาแดกเนาะค่ะเนาะนี่ปลาแดก ใส่ประมาณนี้อืม นี่ก็น้ำปลา อันนี้เราก็สิมาตั้งมัน อันนี้เอามาตั้งหม้อ เราคั่วแบบนี้มันเฮ็ดให้ปลาแดกบ่มีกลิ่น อืม แบบนี้เฮ็ด เราแกงแล้วปลาแดกมันสิบ่มีกลิ่นเรามาคั่วให้มัน ใส่กับหมูให้มันสุกซะก่อน อืม เห็นบ่ โอ้โทรศัพท์ก็สิตั้ง อืม นี่ค่ะ เอาน้ำใส่เนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุป อันนี้เขาคั่ว คั่วหมูสุกแล้ว ค่ะคั่วหมูใส่น้ำปลาร้าใส่เครื่องให้มันแล้วๆกันเนาะค่ะนี่อันนี้เฮ็ดแบบสูตรใหม่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแบบสูตรใหม่ หมูสุกแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้เราก็เอาน้ำซุปใส่ เอาน้ำซุปใส่ ผักหลายก็ใส่น้ำหลายค่ะผักน้อยก็ใส่น้ำน้อย อืม พอแล้วน้ำ อันนี้คือเฮ็ดสูตรใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสูตรใหม่ อืม อันนี้คือลูกโดด อืมลูกโดดใส่ เออ อันนี้ก็เป็น อันนี้มันสิมีผักรวมหมดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ใบชะพลู ผักชีลาวใบนางรักรวมกันหมดทุกอย่างค่ะอยู่นี่ อืม รวมกันทุกอย่าง โอ้เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หอมดีค่ะ หอมผักชีลาว อืม แค่นี้ก็แล้วค่ะเฮ็ดอ่อม เฮ็ดอ่อมนี่เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดอ่อมนี่เราเอาปลาแดกใส่พร้อมจั่งซี้พี่น้องมันสิบ่ถูกกลิ่น อืม แล้วมันสินัวรู้สึกว่ามันจะนัวดีกว่าเราไปใส่ทีหลัง อืมใส่เราใส่คั่วไปกับเนื้อ <clears throat> ถ้าแกงไก่ก็ใส่รวน ไปกับไก่เลย ถ้าเป็นหมูก็รวนใส่กับหมูเลย เนี่ย เฮ็ดหาอันใดมันสิแซ่บอันใดมันสินัวเนาะค่ะเนาะ เราเฮ็ดจั่งใดมันสินัวเราก็เฮ็ดหาเอา สุดยอดเลยค่ะพี่ นี่เราใส่พร้อมเบิดทุกอย่างแล้ว ใส่เบิดทุกอย่างแล้วนี่ชิมได้ อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ว่าน้ำปลาหน่อยหนึ่ง ว่าน้ำปลาหน่อย ยอดแล้วแล้วบัด เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ส่ำนี้ก็กินได้แล้ว กินไปเนาะ ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะสุดยอดแล้ว เอาไปนั่งหลักมาให้ในสองสามดอก ไปเก็บไปในสองสาม อื อุ้ยหอมตะแซ่บค่ะ หอมเป็นตะแซ่บ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้ไฟแล้วฮ้อนคักฮ้อนแน่ ร้อนจริงๆ อุ้ย สามอันแม่ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ครัวยายสาวนะคะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ Subscribe เนาะค่ะเนาะ ที่ได้ตามคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ